ท่ามกลางวิกฤตที่เมียนมาประสบอยู่ รัฐบาลทหารกำลังเผชิญกับความสูญเสียทั้งทางทหารและเศรษฐกิจ ประชาชนกำลังทุกข์ทรมานจากเหตุน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่และเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น การเปิดโต๊ะเจรจากับกลุ่มชาติพันธุ์อาจเป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยกู้สถานการณ์ของประเทศได้ แต่คำถามคือ รัฐบาลจะยอมทำเช่นนั้นหรือไม่เพื่อหาทางออกให้กับประเทศ หรือจะยืนกรานต่อสู้เพื่อรักษาอำนาจโดยไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชน News Digest วันนี้เราจะไปพูดถึงวิกฤตที่เมียนมาประสบอยู่ และบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากท่าทีของรัฐบาลทหารค่ะ เราเริ่มกันที่วิกฤตการเมืองก่อนค่ะ ในปีนี้นะคะ รัฐบาลทหารเมียนมาได้บังคับใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งกับกลุ่มชาติพันธุ์ โดยตั้งเป้าหมายเสริมกำลังทหารเพื่อสู้รบกับกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ที่ต่อต้านรัฐบาล การเกณฑ์ทหารครั้งนี้นะคะ ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากองค์การสิทธิมนุษยชนและผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองนานาชาติ ที่มองว่าการบังคับใช้กฎหมายนี้ สะท้อนถึงความสิ้นหวังของรัฐบาลทหารเมียนมา ที่กำลังเผชิญกับความสูญเสียในแนวรบต่างๆ โดยกฎหมายนี้ค่ะบังคับใช้ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมากำหนดให้ชายอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี และหญิงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปี ต้องเข้ารับการฝึกทางทหารโดยที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายเกณฑ์ทหารอย่างน้อย ห้าพัน คนต่อเดือน มีรายงานว่ารัฐบาลทหารใช้วิธีการที่เข้มงวด โดยรายงานของ Human Rights Watch นะคะ พบว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่อ่อนแอ เช่นชาวโรฮิงญา ถูกลักพาตัวในเวลากลางคืน และถูกนำไปฝึกทหารก่อนที่จะส่งไปยังแนวหน้า อีกหนึ่งวิกฤตที่ซ้ำเติมประเทศก็คือสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ลงเรื่อยๆค่ะ แม้ว่าเมียนมาจะเป็นประเทศที่มีแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ แต่ปรากฏว่าประชาชนก็ยังซื้อน้ำมันในราคาแพง แถมยังต้องต่อคิวเข้าแถวกันซื้อน้ำมันด้วยค่ะ รายงานจากธนาคารโลกนะคะ ระบุว่าค่าเงินจ๊าตตกลงถึงระดับต่ำสุดที่เกิน สี่พัน จ๊าต่อดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้อัตราเงินเฟ้อสูง ดันราคาสินค้าจำเป็น เช่นข้าว น้ำมันพืช และสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ พุ่งสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบางพื้นที่ที่มีความขัดแย้งรุนแรง รวมถึงค่าเงินที่อ่อนอย่างมากนี้ก็ส่งผลให้ต้นทุนในการนำเข้าน้ำมันสูงขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้นะคะ เมียนมาก็ยังมีข้อจำกัดในการนำเข้าน้ำมันเนื่องมาจากว่ารัฐบาลทหารขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ ถึงขั้นที่ว่าผู้ค้าน้ำมันบางราย ไม่ยอมปล่อยน้ำมันมาจากเรือที่เข้ามาที่ท่าเรือจนกว่าจะได้รับการชำระเงิน ด้วยเหตุนี้ค่ะ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลทหารเมียนมาจึงได้ออกมาตรการบังคับให้แรงงานเมียนมาที่ทำงานในต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทย แล้วก็ประเทศอื่นๆนะคะ อย่างเช่นมาเลเซีย สิงคโปร์ และเกาหลีใต้ ต้องโอนเงินรายได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนกลับประเทศ ผ่านธนาคารที่รัฐบาลกำหนด เพื่อเพิ่มรายได้จากเงินตราต่างประเทศ โดยแรงงานที่ไม่ปฏิบัติตามจะถูกระงับสิทธิ์การเดินทางกลับต่างประเทศเป็นเวลา สาม ปีค่ะแน่นอนว่าสิ่งนี้สร้างความไม่พอใจอย่างมากในกลุ่มแรงงาน เนื่องมาจากว่าพวกเขาต้องเสียรายได้ไปกับภาษีทั้งในประเทศที่ทำงานอยู่แล้วก็ในเมียนมา นอกจากนี้นะคะ อัตราแลกเปลี่ยนที่กำหนดโดยรัฐบาลทหารก็ยังคงต่ำกว่าค่าเงินตลาด ทำให้แรงงานได้รับเงินจ๊าดน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเมื่อโอนกลับประเทศ มากไปกว่านั้นค่ะวิกฤตที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ก็คืออุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่จากพายุไต้ฝุ่นยางิ
ရေပြန်လည် ကျဆင်းသွား ပြီးနောက် သဲ နှုန်းများ အပျက်စီး များကို ခဲ့ပြီး ရေ စီးဆင်းရာ စဖြစ်တဲ့ သပင်များ ဘယ်နေရာ စတင်ပြီး နေရာ အနှံ့အပြားမိုး ခဲ့ပြီး ထိခိုက် ပျက်စီး ခဲ့ ရမှုအခြေအနေ များကို
ที่เกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา ฆ่าชีวิตผู้คนไปสองร้อยกว่าคนและส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่าสี่แสนคนในหลายภูมิภาค
လမ်းညွှန် ပေါ်မှာ အသေးစိတ် ကြည့်ရှုစစ်ဆေး ခဲ့ပြီးပြန်လည် ထူထောင်ရေး အဓိကဖြစ်ပေါ် နေမှုနဲ့
โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองบาดาเลและก็มะเกว
ရေပြန်လည် ကျဆင်းသွားပြီးနောက် သဲ နှုန်းများ အပျက်စီး များ မိုင်းပေါ် ကျန်ရှိမှု များ အဆက်မပြတ် လေ့လာ ခဲ့ပြီး
หลายพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมยังเป็นเขตที่มีการสู้รบเช่นรัฐคชินและก็รัฐยะไข่
နေပြည်တော်ကောင်စီ နယ်ပယ် အတွင်းရှိ
ทำให้การให้ความช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยเป็นไปอย่างยากลำบากเมื่อสถานการณ์ที่บีบรัดให้ประเทศจมลงสู่ความตกต่ำทางวิกฤตทางการเมือง
ရေအင်အားရေစက်ကျ ကျဆင်းမှု ကြောင့် တောင်ပြို
ภัยธรรมชาติที่ไม่อาจควบคุมได้ และเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ นี่จะเป็นตัวแปรสำคัญหรือไม่ที่ทำให้รัฐบาลทหารนะคะ ยอมหันหน้ามาตกลงกับกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุลภาคปรีชารัตน์นายกสมาคมภูมิภาคศึกษา และอาจารย์คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองว่ารัฐบาลทหารค่ะ
လက်နက်ကိုင် ပဋိပက္ခ ကို
จะเจรจากับกลุ่มชาติพันธุ์หรือไม่
နိုင်ငံရေးအရမ ဖြေရှင်းဘဲ အကြမ်းဖက်တိုက်ခိုက် မှုနဲ့ ဖြေရှင်းနေ မှုတွေကို
ขึ้นอยู่กับความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองการปกครอง
ယဉ်ကျေးတဲ့ လူ့အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုအနေနဲ့ လုံးဝ လက်ခံလို့မ ရတာကြောင့်
เช่น ถ้าข้อตกลงนั้นทำให้รัฐบาลทหารยังคงมีบทบาททางการเมืองต่อไป
နွေ ရာသီ နှစ်သက်မှ ရှမ်းပြည်နယ် မြောက်ပိုင်း
การเจรจานี้ก็น่าจะเกิดขึ้นได้
ဒေသကို သာမဟုတ်ဘဲ နိုင်ငံတော်
แต่ทว่าในเวลานี้สถานการณ์กลับไม่ได้เอื้อไปทางนั้น
ရှမ်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်း အခြေအနေနဲ့ ပတ်သက်ပြီး လူမှု တပ်ဖွဲ့ဝင်များအနေနဲ့
เนื่องจากว่าในหลายพื้นที่ที่แม้น้ำจะท่วม
လက်ရှိနေရာ များရဲ့ လုံခြုံရေး နဲ့
ก็ยังคงมีการสู้รบกันระหว่างสองฝ่ายอย่างต่อเนื่อง
လာရောက် ခိုလှုံနေတဲ့ ပြည်သူများ ဘေးအန္တရာယ် ကင်းရှင်းရေးကို လက်နက်ကိုင် ပဋိပက္ခ ကို
หรือถ้ามีการเจรจาก็อาจจะเป็นการเจรจากับชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มที่ไม่ได้มีกำลังรบมากพอ
နိုင်ငံရေး အရမ ဖြေရှင်းဘဲ အကြမ်းဖက် တိုက်ခိုက်မှု နဲ့ဖြေရှင်းနေ မှုတွေကို
อาจารย์ดุลภาคยังมองต่อนะคะว่าในช่วงที่เมียนมากำลังประสบอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่นี้ กลับเป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลทหารในเรื่องของการส่งมอบความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์และเยียวยาประชาชน ซึ่งต้องใช้เงินมหาศาล แต่รัฐบาลทหารในเวลานี้ไม่ได้มีศักยภาพมากพอที่จะทำได้ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเมียนมาจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวทั้งกระดานเพราะแม้ว่ารัฐบาลทหารจะทำไม่ได้
တိုင်း ဒေသကြီးနဲ့ ပြည်နယ် များ မိုး အဆက်မပြတ် ရေ ဝင်ရောက်မှု များဖြစ်ပေါ်ခဲ့ ကာ
แต่รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ เอ็น ยูจีหรือที่รู้จักกันว่ารัฐบาลเงา
ကားလမ်း ရထား လမ်းများရေ ကျော်ခြင်း တံတားချိုးတပ်မတော် သားများ မြန်မာနိုင်ငံ ရဲတပ်ဖွဲ့ များ မီးသတ် တပ်ဖွဲ့ ဝင်များ ဌာန တာဝန်ရှိ သူများ နဲ့
และเครือข่ายของกองกำลังกะเหรี่ยงเค เอ็นยูได้ทำหน้าที่นี้ด้วยการติดต่อจัดหาเงินทุนจากต่างประเทศ
လူမှုဝန်ထမ်း ကယ်ဆယ်ရေး အသင်းအဖွဲ့ များက ဝိုင်းဝန်း
ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ကူညီ ကယ်ဆယ် ရွှေ့ပြောင်း လှူဒါန်းပေးလျက်ရှိကာ ရေဘေးသင့် ပြည်သူတွေ ကူညီ ကယ်ဆယ် ရွှေ့ပြောင်းပေးနေမှု
ซึ่งอาจารย์มองว่านี่คืออธิปไตยที่มาในหลากหลายรูปแบบ
ရေကြီး ရေလျှံ ဖြစ်ပေါ်ခဲ့တဲ့
แต่ถ้าถามถึงโอกาสที่รัฐบาลจะเป็นคนเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ หรือว่าขอเงินจากต่างประเทศเอง ด้วยเหตุอุทกภัยนี้ อาจารย์ดุลภาคมองว่ามีความเป็นไปได้ค่ะ แต่ว่ารัฐบาลทหารจะพิจารณาประเทศนั้นๆก่อนที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือ เพราะว่ารัฐบาลทหารไม่ต้องการให้ประเทศใดก็ตาม เข้ามาแทรกแซงกิจการทางการเมืองของตัวเองวิกฤตที่ถาโถมเมียนมาจนกลายเป็นโจทย์ที่ท้าทายและยากขึ้นของรัฐบาลทหาร ท่ามกลางชีวิตของประชาชนที่ต้องเผชิญกับผลกระทบรอบด้าน ท้ายที่สุดแล้วทางออกของเมียนมาจะเป็นอย่างไร จะมีวันที่รัฐบาลทหารยอมเปิดโต๊ะเจรจายุติความขัดแย้งนี้หรือไม่ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ